สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับอ้าวไฟดับครับพี่น้อง
ไฟดับน้องพี่เขาตาเจ้าของจี
เจ้โอ้โห <laughs> เอานี่ครับพี่น้องโอ
เขาตาเขาตายแล้วเดี๋ยวไปหาเราเราผู้ไทยแล้ว
้
เอาพริกสดใส่บออยากใส่พริกสดก็หั่นเอาเด้อ
นี่นะครับเอ่อ
เพราะว่าพริกบ่เผ็ดเพิ่นว่านะ
อันนี้ทำอะไรนะครับยำ
แกงปลากระป๋องใส่เส้น
อ่านี่ครับ แกงปลากระป๋องใส่เส้นนะครับ ดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือน้ำปลาร้า
ว่าจะแกงปลาทู
แกงปลากระป๋องใส่เส้น
อืมเอาน้ำปลาร้าแล้วก็พริกนะครับพริกสองกิโล น้ำปลาร้าสองขวด
หอยเจ้าไทยว่าจากบาทพริกนี่
นะฮะ สิบบาท
ห้าบาท
อืม
พริกกูซื้อมาหลายถุงอยู่ได้
นี่เดียครับสองถุงครับนะครับ ครับพริกครึ่งกิโลครับพี่น้องเนาะนี่มันจะมาแสบดักอยู่ครับ
เอาแต่ได้บริกินน้ำไหม
โอ้ยเผ็ดหลาย
เฮ็ดให้ผัวกินไหมเออ
มันแสบดัก
พริกคนละพริกบ่เผ็ด
อืม โอ้ยของพี่ก็เพชรก็เอานี่เอากินน้ำตาลนั่นนี่ว่าเพชรอ่ะกินบางหน้าท่านแล้วเอาพี่น้อง อันนี้คือวิธีขั้นตอนการปรุงนะครับ เอาโคเล่ก่อนนะพี่น้องมาเร็วๆโคเล่โคเล่พริกเดี๋ยวมันนั่นนั่นก็เรา
คนเอ๊ะอย่างก็บีบลงเธอเดียว คนเธอเดียว ถ้าคนหลายรอบมันจะช้ำเข้าใจไหมผักเผือกพริกมันจะช้ำ
เออ เออมันช้ำได้ด้วยแล้วมันแห้งแล้วอ่ะ
โอ้ขนาดหนาเจ้าถือเกินปั้นดึกยังซ้ำไหมก็คือหนาแห่งอยู่ไหม
เออ เออโอ้บอกไปพี่หลับไฟห่างๆกันครับ
อย่านาซ้ำวะ
อย่าตีก็
บ่มีเวียก
อย่า
อ่ะ
มาผัดแมงวัน
นาซ้ำวะ
อย่าหนาซ้ำมา
บ่มีเวียกมาหาผัดแมงวันนี่นา
พูดแม่มันล้มบอกว่าให้คนนั่นนั่นนั่นมาเออคนพริกให้มันเปียกก้อนนั่นเออแล้วก็เปิดมาเนี่ยพี่น้องมา
พี่น้องหลายเหรอ
อืมเปิดใช่เปิดพี่น้องไรหมอนี่ผ้าออกหน้าบ่อยากผ้าสามเนี่ยนี่ก็เลยผ้า
เอาบักม่วงมากินมาเนี่ยเอาบักม่วงมากินมาเนี่ย
อืมเออ
หอมแก้วมากินมาก็บักม่วงมาเนี่ย
แม่พี่น้องนี่ครับได้ปลาแดกในแก้วแล้วครับเดี๋ยวผมม่วงไม่กินเออ
เนี่ยต้นบักม่วงอ่ะนี่ไงไง
น้ำปลาหวานนะครับ
ปลาหวานครับน้ำปลาหวาน
ซึ่งน้ำปลาหวานดีดีป่ะ
หวานดีน้ำ
อ๋อนี่เป็นสูตรบนในผ้าของหน้าเลยอ๋อนี่ผ้าเครื่องครับอ๋อมันเอาได้เหรอความวะ
กดน้ำหอนให้แน่ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งเด้อกดน้ำหอนให้แน่ถ้วยหนึ่งนะนะถ้วยอยู่นะถ้วยใช่ป่ะนะเด้นะถุงพับอยู่นะ
นั่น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 สวยเลยตะกร้ารับเลยตะกร้ารับนั่นนะเออ
ถ้วยถุงพับอยู่นะ
นี่คนแล้วนะครับ คนแล้ว อันนี้คนนะครับ
คนครับผมเป็นสัตว์
อันนี้อะ
สัตว์น้ำฮ้อน โอ้ยล้างเห็นยังไม่สะอาด
ตีสิมาแตกตีสิมาแตกเนี่ย
ตีนบดแตกนะคะ
พี่น้องโอ้ออกนาวหนึ่งสวนนะฮะ แล้วก็มะไฟด้วยนะครับสองโล
เกือบไปสองโลครับลาวสวนหนึ่งงั้นหมดสมเลย
เนาะ อันนี้ก็ผ้าเครื่องเอาบอกเนี่ยมันเอาเอามันแบบผ้าสามมันบ่ได้ผ้าสามไหมอยากผ้าสามมานี่ผ้าหน้าผ้าสามมันจะบ่มีมันจะบ่ได้เคลียร์เม็ดออกความ
ผ้าสางในผ้าปักเน่า
อืม
อาถามสายสามมาท่านตื่นอยู่อะ
เออสามนอนในใส่เราเท่านี้ตื่นอยู่เนาะผ้าสามมันท่านี่ตายเพื่อนเพื่อนสู่ศพแล้วบ่
อื้อตายเลยเมื่อคืนนี้ ตายที่
เดี๋ยวหน้าเอาไว้เด้อจะเอาถิ่มเด้อแต่ไม่กลัวล้างมือความไม่ได้เห็นอะไรกับเขาแล้วแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าตอนเห็นว่าได้ล้างมันถ้าล้างตอนเห็นแล้ว อืม
กินไปก่อนพาเลยพาเลย
ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเอาลงครับเอาลง
อ๋อเอาเอาที่ใส่ก่อนใช่ไหมเอาแล้วก็
โคเลโคเล
โคเลครับโคเล
โอเลนะครับ
โคเลครับโคเล
อันนี้คนนะครับคน
คน อันนี้คือถ่าไอ้น้ำตาลมันแตก
มีสู้มีสู้เลยว่าใช่ดิมีสู้อะ
บ่ใส่ครับบ่ใส่
เออ
นะเดี๋ยว
บ่มีอะบ่มี
บ่ใส่ครับ
ต้องมาหาที่กรรมมา
แม่ไม่สู้อะไรล่ะ
มึงกลับไปใส่ว่าโป๊แตกมึงเคยใส่ผงชูรสเนี่ย้
อะ โอ ยเขาเขาบอกเคยใส่บุญครับสามสิบสองบาท
อย่ามาว่า อันนี้มันบ่มีแล้วเขา ใส่ไปเขาไม่ได้ใส่ดิ
โอ้ยเห็นได้กินมาวันดิ
เออให้เรากินมื้อวานนี่ดินั่น้
โอ เป็นไงสู้พี่น้อง
ต้องมาหา
เจ้าก็ว่าบาปข่อยหลาย
เป็นไงสู้หมดแอแหละบ่ได้ใส่เป็นไงสู้เลย
บ่ได้ใส่เด้เผ็ดบ่นี่เขาอยากบ่เผ็ดอยู่นี่
เอา โอ้ยเห็นจนเบิ่งเนี่ยพี่น้องบ่เผ็ดปานนับแดงจึงเครื่องใช่ไหมโอ้
เอาเร็วซิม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 มันแตก
โอ้ย
สิไปแล้วนะ
แล้ว
ห่วย
ซิมเอาซ่อนมาซิมหน่อยซ่อน
ชิมเร็วบ่กล้าชิมดอก
เอา
เอาตีแม่ตีแม่แล้วเร็วจะได้
มีแต่เข้มกับเผ็ด
บ่มีสม
บ่
เออสำนั่นล่ะสมหมดแล้วมันจะบอกไฟ
ทำไปแล้ว
บักไฟบักไฟ
ลงแล้วครับบัดนี้ เอาลงครับเอาลง
เอาหาผักซี่ไปนะ
มาหาไปซื้ออะไร
หาบักซี่ไปให้เอ็ด
คนที่ต้มน้ำปลาอยู่
หาบักซี่ไปให้เอ็ดด้วย
นี่
ต้มปลา
ก็มาเนี่ย
อันนี้ก็เอาไว้บ่
เออเอาไว้เนี่ยใส่ต้มปลาเอาหาผักซี่เอาพี่น้องโอ้ขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับโอ้เอาลงครับไปนะครับเศร้าครับ
ยังยังยัง
เศร้าจังไหนถ้าสืบประทูก็มันเป็นร้อยสองร้อยหรอมันมาเศร้าพอนะ
รีบก่อน เปล่าอย่างไหนซื้อปลาทูไปรอดสองร้อยเลย
อืมนี่ครับพี่น้องเอาคนอืมพักก่อน
โอ้คนเกี้ยงบัดนี้
นี่ก็แสบมือเขาแล้วเนาะ
ถุงมือถุงมือนั่นนั่นเออ
ถุงมือถุงมือ ถุงมือถุงมือ
นั่นแหละใส่ถุงมือ
มัด
มามือวางมาวาง
ยังไงยังไง
ใส่ตะกล่องมัดจังเลยอืมจานเนอะถ้วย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 คน
อ่าอ่าอ่า
เลยนั่นละ
อะ โอ้ยเอิ่นหมูมากินในน้องมาเนี่ย
เอินหมู
เนี่ยเอิ่นหมูมากินเดี๋ยวมันเอิ่นหมู ดีครับโอ้ย
มันผสมเดี๋ยวว่ากันได้อหอมของนาวบ่มีของนาวแพงแพงเลยเจ็ดบาท
อยากกินมีหนามบ่มีหนามบ่เราว่า
อืม
โอ้หมูว่า
แต่ว่าแพงแพง
เฮ็ดไอ้หนองหลายนะบ่ได้เก็บมาเนาะอยู่ขั้วเลยคือหลายอยู่
เรา
บ่เราจะไม่ไปยุ่ง
เราไม่ยุ่งนะคะ เพราะเราซื้อเองค่ะหมดพันกว่าบาทก็ไม่เป็นไรค่ะ
เราทำเราทำกินเองเราไม่ยุ่งครับ
โอ
เราไม่ยุ่งนะคะหมดพันกว่าบาทก็ไม่เป็นไรนะคะซอกุ้งซื้อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเพื่อผัวผัวได้หมดค่ะ
้ เอามายุ่งนะ โอ้เอา โอ้เอาฟังดีนะครับ
น้องๆไม่ต้องกินก็ได้
เพื่อใครนะ
เพื่อผัวผัวค่ะ น้องๆไม่ต้องกินก็ได้นะ
อ๋อ
บ่ไปยุ่งเนาะ
ผัวเบิ้งวงนะ
พูดอะไร พี่น้องพูดอะไรว่าเป็นผัวไม่ยิกุ้งเมื่อกี้ไม่นะครับสังเกตนะครับว่าได้กินคำนี้ผัวไม่ยิกุ้งมัดเลยเนี่ย
เออ
ผัวเบิ้งวงเลยไม่ได้บักที่ใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือแล้วก็อย่างเงี้ยเออแมนใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือกางเกงขายาวบอกว่า
อืม อืมนี่เสียสีน้ำเงินดิ
เกงขาสั้นกางเกงขาสั้นเออใส่ถุงมือเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นกูใส่หมวกแล้ว
เออ
เราเลี้ยวเบิ่งมึงยี่สิบสองคนแมนเบิด
เอาพี่น้องโอ้ยครับ
มันมาถึงนำตัวนั้น
อ๋อ
โอ้ยคนแบบนี้คนเนี้ยมันไล่ออกหมด
มองเบียดตัวนี้
อืม คนปิวออก
พอแล้วจิ้ม
นี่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 ยังเห็นอยู่ไหม
พี่น้องซิมครับนี่เกิดการซิมครับพี่น้องครับนี่ครับซิมครับ
ปรุงยังไม่ได้ละค่ะ คือถ้าปรุงต้องต้องปรุงน้ำยำหมดละค่ะ
อืม
แล้วแต่น้ำยำหมดละจ้ะ
พอไหมครับ
เจ้าไปเลย
พ่อบอกว่าคือจบแล้วอืมได้แต่น้ำยำหมดแล้วอ่ะโอเคค่ะ
อืม อืม
สังกายนาเลยจ้าเอาจะได้เก็บของ
อ้าวแล้วเราเอิ้นหมูมากินมาเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปนาน
เดี๋ยวเอามือออกกัน
ถ่ายนะ
โอ้ยยำพี่น้อง
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวลงเลิกๆเนี่ยเอาถ่ายไปนี่
เออ
พอมันครบลาลาลายำขนมจีนด้วยจ้าใครอยากมาเด้อ
เอาครับพี่น้องโอ
ยำข้าวปุ้นเสร็จแล้วนะคะ
้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการรับกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้
หาถ้วยหาซามเอาเลยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
หมดแล้ว